อะตื่นแล้วเหรอคะ อย่าทำให้สยาตกใจสิ วันนี้ตื่นเช้าจังเลย สยายังเตรียมข้าวไม่ทันเลยค่ะ เดี๋ยว เอ่อ ขึ้นไปอาบน้ำก่อนแล้วกันเนาะ แต่งตัวเตรียมตัวออกไปข้างนอกนะคะ แล้วเดี๋ยวลงมาทานข้าวที่สยาทำให้นะ สยาขอเวลาสักครู่นะ รีบขึ้นไปรีบขึ้นไปนะคะ วันนี้วันศุกร์แล้ว ต้องมีอะไรสนุกสนุกรออยู่แน่เลย ทำงานสู้ๆนะคะ วันนี้ออกไปข้างนอกก็เดินทางปลอดภัยเนาะ ยังจะยืนมองอะไรอยู่อีก รีบขึ้นไปอาบน้ำสิคะ จะได้ลงมาทานข้าว แล้วก็รีบออกไปเจอเรื่องสนุกกันไง ตอนเย็นอยากทานอะไรดีก็พี่มาบอกสยะนะ เดี๋ยวสยะทำไว้ให้นะคะ รีบไปอาบน้ำสิ แล้วไว้เจอกันนะคะ